สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ตอนนี้นะครับหมูยองก็เรากำลังรอรับน้องๆนักศึกษาใหม่กันอยู่นี่ตอนนี้ห้องว่างหมดเลย อีกแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝั่งหอประชุมนะครับก็ นักศึกษาโหดูแน่นขนาดเลยนะครับ วันนี้นักศึกษามรังสิตน้องๆใหม่มรังสิตมากันเต็มที่มากเลย เราก็กำลังรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ จากทาง ไอ เอส ยู Wisdom นะครับ หรือว่าทีวีนกฮูกของพวกเรานั่นเอง นี่แล้วก็พิธีกรสาวคู่กันนะคร
สวัสดีค่ะ หัน้าบาน
บ เออนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากถึงน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคนด้วยว่าก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ
ใช่แล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเดือนนี้เราจะมีรับน้องกันตลอดทั้งเดือนมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมเนาะมาสนุกกันค่ะ
ครับผมยังไงแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปทำหน้าที่พิธีกรต่อก่อน บ๊ายบายครับรอน้องๆเข้ามา